การจัดงานวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดเชียงใหม่ ประจำปีพุทธศักราช 2568 แรงงานเชียงใหม่ม่วนใจ๋ต้านภัยยาเสพติด ลดสถิติอันตรายจากการทำงาน วันที่ 1 พฤษภาคมของทุกปีเป็นวันแรงงานแห่งชาติ เช่นเดียวกับนานาประเทศทั่วโลก นับว่าเป็นวันที่มีความสำคัญและมีความหมายยิ่งใหญ่ต่อผู้ใช้แรงงาน ซึ่งถือได้ว่าเป็นพลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ และสร้างความเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจ ทั่วโลกจึงได้พร้อมใจกันจัดให้มีกิจกรรมเนื่องในวันแรงงานแห่งชาติ เพื่อเป็นการเชิดชูและเป็นการแสดงพลังของผู้ใช้แรงงาน ให้เป็นที่ประจักษ์ ทั้งยังเป็นเครื่องเตือนใจให้สังคมได้ตระหนักถึงคุณค่าของผู้ใช้แรงงาน ประการสำคัญ เพื่อให้ผู้ใช้แรงงานทุกคนได้ตระหนักถึงคุณค่าและศักดิ์ศรีของตนอีกด้วย จังหวัดเชียงใหม่ได้เห็นความสำคัญของผู้ใช้แรงงาน และได้จัดงานวันแรงงานเป็นประจำทุกปี โดยในปีนี้ได้จัดงานวันแรงงานแห่งชาติจังหวัดเชียงใหม่ ประจำปีพุทธศักราช 2568 ขึ้น ภายใต้ชื่องานแรงงานเจียงใหม่ ม่วนใจ๋ต้านภัยยาเสพติด ลดสถิติอันตรายจากการทำงาน ในวันพฤหัสบดีที่ 1 พฤษภาคม 2568 ณ ศูนย์ประชุมนานาชาติคุ้มคำเชียงใหม่ อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ ด้วยความร่วมมือของสำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงใหม่ หน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ เครือข่ายด้านแรงงาน และภาคเอกชนในพื้นที่ เพื่อให้ลูกจ้างนายจ้าง และผู้เกี่ยวข้องทุกภาคส่วนตระหนักถึงความสำคัญของผู้ใช้แรงงาน ซึ่งมีบทบาทสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศ อีกทั้งยังเป็นการสร้างขวัญกำลังใจ และความสัมพันธ์อันดี ระหว่างแรงงานกับทุกภาคส่วนในสังคม โดยได้รับเกียรติจากท่านศิวัฒน์ ทวิกานนท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่ เป็นประธานในพิธีเปิด
15 อำเภอในจังหวัดเชียงใหม่ เพื่อไปร่วมรับฟังแนวทางการงานของจังหวัดเชียงใหม่ที่จะ
ดิฉันนางเปรมลดาวริ
และได้จัดกิจกรรมต่างๆ ดังนี้ 1. การเดินขบวนรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ขบวนรณรงค์ลดสถิติประสบอันตรายจากการทำงาน 2. การประกวดขบวนรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด ขบวนรณรงค์ลดสถิติประสบอันตรายจากการทำงาน รางวัลชนะเลิศ 3,000 บาท
ชนะเลิศ การประกวดขบวนรณรงค์ต่อต้านยาเสพติดเนื่อง
3. การประกวดขวัญใจแรงงาน รางวัลชนะเลิศ 2,000 บาท
กับทุกรางวัลนะคะ ในลำดับ
4. การประกวดร้องเพลงพร้อมแดนเซอร์ รางวัลชนะเลิศ 5,000 บาท
บา
5. การกล่าวคำปฏิญาณไม่ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดของผู้ใช้แรงงานจังหวัดเชียงใหม่
ข้าพเจ้า จะจงรักภักดีต่อชาติ ธรรม ยึดมั่นในความซื่อสัตย์สุจริต
6. การรับเกียรติบัตรพนักงานดีเด่น สตรีทำงานดีเด่น มาตรฐานการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติด ในสถานประกอบกิจการที่ผ่านเกณฑ์สูงสุด 7. แรงงานเชิญรับโชค
981
รางวัลใหญ่ ทีวี 49 นิ้ว ตู้เย็นขนาด 5.5 คิว เครื่องซักผ้า เครื่องฟอกอากาศ และรางวัลอื่นๆ อีกจำนวนมาก ภายใต้สโลแกน ไม่กลับบ้านมือเปล่า 8. แรงงานคนละ 10 บาท ช่วยกาชาด ซึ่งยอดณวันงานจำนวน 104,655 บาท 50 สตางค์ 9. บริการของหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน จังหวัดเชียงใหม่ และสถานประกอบกิจการจำนวน 25 ซุ้ม การบริจาคโลหิต 34 คน สามารถบริจาคได้ 28 คน คนละ 400 ซีซี รวมเป็น 11,200 ซีซี 10 ปิดท้ายด้วยการแสดงโชว์จากตะวันแดงมหาชนเชียงใหม่
สวยงามนะคะ เก่งมาก เต้นเก่งเก่งนะคะ
โดยมีผู้เข้าร่วมงานทั้งสิ้น 1,200 คน
เป็นสักเล็กน้อยนะครับ ผมสุพันธ์ พลบูรณ์นะครับ สวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงใหม่
จบการนำเสนอ สำนักงานสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานจังหวัดเชียงใหม่ขอขอบคุณหน่วยงานในสังกัดกระทรวงแรงงาน จังหวัดเชียงใหม่ หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ ภาคีเครือข่าย และภาคเอกชนที่ให้การสนับสนุนกิจกรรมต่างๆ ด้วยดีเสมอมา โดยเฉพาะกิจกรรมวันแรงงานแห่งชาติในครั้งนี้ ซึ่งประสบผลสำเร็จตามวัตถุประสงค์ แรงงานม่วนใจ๋อย่างแท้จริง